เรียนสมาชิกสาครเคเบิลที่มีกล่องดิจิตอลของสาคร จากการได้รับแจกหรือซื้อจากบริษัทและไม่ได้ใช้งาน ท่านสามารถขายกล่องพร้อมรีโมทที่ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยขายกล่อง SD มูลค่า 200 บาท และกล่อง HD มูลค่า 400 บาท ติดต่อที่สำนักงานบริษัททุกสาขา สำนักงานเอื้ออาทร แฟลต พนักงานเก็บเงิน และตัวแทนหมู่บ้าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 705 1295-6 084 387 5931 084 387 5932
ใครจะไหมก็ไม่รู้จะโสดไหมไม่สนจะผิดมามัวลังเลไม่แน่ใจคิดไปก็เท่านั้น คืนนี้เราจะ